คือหลายคนมองว่าเป็นแบบส้มหล่นเพราะว่าพี่จันอะมักจะได้แบบส้มหล่นละครเรื่องผีหมดเลยอย่างเรื่องที่แล้วเราก็มาแทนแบบก็เป็นละครผีก็เป็นละครที่หนักเหมือนกันเรื่องนี้ก็
อืม
เออจริง
อ๋อใช่ป่ะ
เห็นบ้างเรื่องตุ๊กตาผีอ่ะขออนุญาต
มันต้องแบบจับพลัดจับผลู
ใช่
เอ่ยชื่อเรื่องตุ๊กตาผีอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่หนูอัน
ใช่ป่ะ
เออ
นั้นหนูไปแทนพี่ลิต้า
ใช่
อ๋อเห็นไหม
เนี่ย
เออบังเอิญ
เรา เกี่ยวกับเรื่องผีหมดเลยที่อะไรอย่างเงี้ยคนก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นอาถรรพ์ของละครนี่ตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ ครับ
ไม่หรอกจริงๆไม่อยากให้แบบโฟกัสตรงนั้นค่ะอยากให้แบบว่าพอมันเกิดเรื่องราวที่มันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นอะงานมันก็ต้องเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืม
ก็รู้สึกว่าเออดีใจที่อย่างน้อยแบบพี่ต่ายนึกถึงทางช่อง8นึกถึงเรา
เออ
ว่าแบบเราทำได้
เหมือนบทเขาส่งมาให้เราจริงๆเนาะเกี่ยวกับแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่งมาให้ล็อตแรกๆแล้วด้วยครับเพราะว่า
เออเห็นพี่ต่ายบอกใช่ไหมครับ
จริงๆผมโทรไปตั้งแต่ตอน
ตั้งแต่
เสนอช่อง
ตั้งแต่ ตอนแรก
ก็ติดต่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยครับแต่ว่าตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่าน้องติดภารกิจด้วยน้องก็มีทั้งเรื่องของกำลังจะแต่งงานเนาะตอนนั้น
อืม
ใช่ตอนนั้นจะแต่งงานหัวเข่าก็เพิ่งผ่า
เนาะที่ต้องเตรียมตัวแล้วก็มีเรื่องหัวเข่าอะไรเงี้ยตอนแรกซึ่งก็บอกว่าเฮ้ยยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยไปมาตอนนั้นน้องไม่สะดวกจริงๆแต่ว่า
ใช่
อืม
ไปมาเนี่ยก็พอเราทำงานกันไปอาจจะต้องนี่แหละอาจจะต้องเป็นดวงแล้วด้วยครับ
อืม เรียกว่าเป็นคนแรกที่คิดถึงตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องเป็นคุณจักรจันทร์เท่านั้น
ใช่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 ครับตอนแรกก็คือคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นเนาะต้นปีที่แล้วอะครับตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ย
พี่จันเชื่อเรื่องดวงต่างๆไหมว่าอุ๊ยมันจะต้องแบบ
<laughs> ครับ
ก็พอติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะพี่ต่ายเขาติดต่อไปทางพี่จ๋าผู้จัดการจันเนี่ยจันก็เอ๊ะเรื่องเดิมหรือเปล่า
เป็น อืม
พี่จ๋าบอกว่าเรื่องที่เคยส่งมาไงจันก็รู้สึกว่า
อ๋อ ก็มีเอะอยู่
<laughs>
เออหรือแบบ
หรือจะเป็นเวรของเรา
หรือว่าจะเป็นเวของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
อืม
อืม
เราชอบด้วยเพราะรู้สึกว่าเออเป็นแบบเรื่องราวเกี่ยวกับผีที่มัน
อืม
มีความลึก
สืบ
สอบสวนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรสืบสวนสอบสวนด้วย
เออสืบสวนสอบสวนด้วย
อย่างนี้ไหมเพราะว่าอย่างตัวพี่ตัดเองพูดตลอดว่าเป็นคนกลัวผีมากแต่ก็
ครับ
แต่เขาเรื่องผีตลอด
รับเล่นเออ
เคยเห็นคนกลัวผีแต่ชอบดูละครผีหรือว่าชอบเรื่องผีป่ะ
เออเป็นเหมือนกัน
โอ้ย
เออ
80%เป็นอย่างนั้นค่ะพี่จัน
นั่นแหละเราก็ชอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
พี่ต่ายหลายๆคนมองว่าละครเราเป็นละครที่อาถรรพ์เพราะว่าเอาจริงๆแบบมันมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นไม่ได้ทั้งที่แบบใกล้จะออกอากาศแต่มันก็ต้องแบบเลื่อนออกไปเพราะต้องถ่ายทำรื้อใหม่หมดเลยรู้สึกไงบ้างครับ
อาถรรพ์ครับ ก็จริงๆผมว่าเป็นเรื่องปกติของงานเนาะนะครับจริงๆคุยกับผู้จัดหลายคนหรือว่าที่ผลิตหลายที่เนี่ยก็จริงๆก็หลายๆเรื่องก็มีปัญหาแหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่ามีปัญหาแล้วจะดังนะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> เราก็เลยต้องยิ้มรับอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ถามกันว่าเรื่องไหนที่มันติดๆขัดๆตอนออกอากาศเนี่ยจะค่อนข้างได้รับ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยเราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ส่วนการทำงานก็ต้องบอกว่าก็ต้องได้น้องๆนี่แหละต้องขอบคุณนักแสดงทั้งหมดแล้วก็ทีมงานด้วยเพราะว่าในการที่มาถ่ายทำใหม่เนี่ยผมว่าทุกคนอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นอะไรอย่างงี้ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่านักแสดงทุกคนก็น่ารักครับแล้วก็ทีมงานก็น่ารัก
ในฐานะผู้จัดจะมีความเครียดความกังวลอะไรไหมเพราะ
ครับ
อ่าคุณพี่
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเหมือนเริ่มนับศูนย์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าคือเรื่องเครียดต้องเป็นปกติอยู่แล้วครับไม่ใช่เฉพาะงานนี้เนาะในทุกๆงานอะไรเงี้ยมันมีเรื่องต้องแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ยครับก็ไม่ได้เครียดมากครับก็เดินหน้าแล้วก็
เริ่มนับหนึ่งใหม่ อืม
กุมมือนักแสดงไว้บ่อยๆหน่อย <laughs> เจอหน้าก็จะ
อืม
แล้วก็ต้องดูแลพี่ตันดีๆด้วยนะคะเพราะว่าพี่ตันเวลาเล่นเรื่องอะไรเขาจะเครียดตลอดอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่ตันเองพร้อม
บีบบีบตลอด จริงไหมฮะจริงไหมครับ
เป็นคนชอบทำเป็นคน
รับมือไปเขาเป็นคนจริงจังกับทุกบทบาท
ทำเต็มที่
อืม
ดีครับต้องขอบคุณมากเลยครับผม
เออ ขอบคุณพี่เขาพี่ตันเราเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างพี่เพราะว่าพี่ตันจะเป็นคนเคยพี่ตันเขาเคยแบบมีแบบว่าร้องไห้ออกมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเพราะว่าเครียดกับเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนั้นคือเรื่องเก่าไงสะใภ้
อืม
เออ
และศักดินาอันนั้นก็คือร้องไห้เพราะว่าจะต้องพูดอีสานด้วย
อืม อ๋อ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกแบบเราอยากทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้าง
อืม
แต่ว่า
เครียด
เรื่องนี้ผมดูน่าจะไม่ยากสำหรับจันมากอะไรเงี้ยครับด้วย ยากไหม
ไม่อยากจะจันตื่นเต้นเพราะเหมือนกับห่างไป2 ปีแต่พอกลับมาเข้ากับพี่กบอะไรเงี้ยพี่กบเออยังโอเคอยู
ใช่ไหมครับ โอเค่
พี่หนึ่งผู้กำกับบอกว่าโอเคอยู่
ผมดู โอเคแล้วก็เขาก็จะมีเสน่ห์ในรูปแบบเขาอะไรเงี้ยครับด้วยอันเดิมจริงๆต้องบอกว่าอย่างอันเดิมที่เราดูกันก็จะเป็นอีกสไตล์เนาะนะครับก็ตัว
อืม
character นี้อันเดิมอาจจะดูแบบแข็งแข็งอะไรอย่างเงี้ย ของจันเองเขาจะมีความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยความหวานแล้วก็ ความน่าทะนุถนอมอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะพออยู่กับพี่นิว ก็เชื่อในเรื่องของการที่พี่นิวต้องปกป้องหรือว่าผู้หญิงคนนี้รักผู้ชายคนนี้หรือมีความ อ่อนทางด้านจิตใจอะไรเงี้ยในเรื่องของความรักที่เป็นปมอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเสน่ห์ออกมาอีกแบบหนึ่ง
พี่ต่ายมีใจแบบตุ้มๆต่อมๆไหมเพราะว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วยังกลัวอะไรที่จะเกิดขึ้นในกองอยู่ไหม
จริงๆไม่กลัวแล้วครับ <laughs> ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ผมก็เชื่อว่าไม่เคยเกิดขึ้น
อืม อืม
ในวงการเนาะนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าก็เรามี
ครับ
challenge อันนี้แล้วก็น่าจะไม่กลัวกับ challenge อะไรแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะ enjoy กับการแก้ไขปัญหา
เชื่อมั่นในตัวนักแสดง
เชื่อมั่นในตัวนักแสดง
และทีม
นอกจากหนูจะท้องนะ
ด้วย อย่านะครับ
อย่างอันนี้คือเปลี่ยนบ
<laughs>
<laughs> อันนี้สะดุ้ง
ทให้พี่ตั่นเลยไหมครับ
ก็
หรือว่ายังเป็นอิงบทเดิมเหมือนเดิม
จริงๆมีการปรับหน่อยครับ
ปรับนิดนึง
แล้วก็ปรับให้เข้า character มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันเดิมเนี่ยทางชฎาพรเองคือจักรจันทร์กับหนูนาเนี่ยอันเดิมมันจะรักกันมากเลย
เออ
แต่ว่าเนี้ยจะมีความเพิ่ม
อ๋อ
conflict ของพี่น้องสองคนที่ดูรักกันแต่ว่าจริงๆก็ยังมี conflict อยู่ด้วย
เออก็แสดงว่าแฟนๆอาจจะไม่ได้เห็น ตัวพี่พิงกี้อยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับในเรื่องนี้เลยเพราะว่าทุกอย่าง
ถ้าเกิดว่าเป็น
มันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้อง
ครับในเรื่องของนักแสดงเดิมก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่
เอาออกไป
reshoot ใหม่หมดก็จะเห็นเป็นจักรจันทร์ครับ
อืม ครับเห็นก่อนหน้านี้พี่ต่ายบอกว่าพยายามที่จะแบบอยากให้คนเนี่ยพี่ต่ายจะมีไปบอกน้องเขาหรือให้คนสนิทไปบอกน้องเขาไหมว่าเออ
บอกครับ
ว่า
บอกครับ
คือได้บอกไปแล้วหรือเปล่า
บอกแจ้งกับคนสนิทครับว่าพี่ต้องเดินหน้านะอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าเราก็รอนะครับเพราะว่า
อ๋อ เออ อืม
คือเราอยากคุยกับน้องโดยตรงแหละนะครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะให้พี่รอไหมหรือว่าช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าหรือต้อง
อืมอืมอืม
support อะไรเอาข้อมูลอะไรไหมอะไรเงี้ยครับก็มีพวกเอกสารบางอย่างแล้วก็ให้สนับสนุนไปว่ายังถ่ายทำละครอยู่นะหรืออะไรเงี้ยครับต่างๆแต่ก็
อืม
ด้วยรายละเอียดทางด้านกฎหมายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้ลึกมากว่าจริงๆแล้วในกระบวนการของเคสเนี้ยมันต้องดำเนินการอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม
อืม
ก็อยากจะแจ้งน้องซึ่งก่อนวันเปิดกล้องเราก็ ผมก็อยากที่จะไปเยี่ยม
ได้บอก เอ
ก็
กับ
เรื่องใช่คือ
อืม
อาจจะคือทาง
ตัวน้องเองยังอาจจะไม่พอ
ใช่ครับประมาณนั้น
อืม
น้องได้แจ้งอะไรกลับมาไหมพี่ต่ายพอเราแจ้ง
เออ ไม่ได้แจ้งกลับมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมแจ้งกับผู้ติดตามไป
อืม อืม
ซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านพี่จันเองอยากให้ตัวพิงกี้เองหายกังวลในเรื่องนี้เลยไหมคะในการกลับในมารับบทแทนอย่างเงี้ย
จันคิดว่าน้องอ่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนใจกว้างแล้วน้องทำงานในวงการมาตั้งแต่เด็กเขา
มากมาก
อืม
ครับ
ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า งานทุกงานมันมี
มันต้องมีความ
มัน
กระบวนการ
จำเป็นต้องไปเออ
ต้องเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
งานมันมีกำหนด on air อะไรเงี้ยจันคิดว่าน้องน่ารักน้องน่าจะเข้าใจไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
เนาะ
อืม
ครับ
ก็เราผลิตคนอื่นเนาะให้มันดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องไปเนาะ
ใช่
ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่
มาแล้ว
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ